สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนก็คงอยากรู้เหมือนกันนะ คือจะแยกยังไงดีระหว่างเด็กที่อาจจะมีอาการสมาธิสั้น หรือ ADHD กับเด็กที่เอ่อแค่ซนตามวัยพลังงานเยอะๆนะครับ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ ซึ่งผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ การเข้าใจความต่างเนี่ยมันช่วยให้เราดูแลเด็กได้ถูกจุดจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าเข้าใจผิดไปเนี่ย เด็กอาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือที่เขาต้องการจริงๆอะนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเออลองมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลที่เรามีกัน ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าแบบไหนคือปกติ แบบไหนอาจจะต้องเออดูแลเป็นพิเศษนะคะ
งั้นเรามาเริ่มที่ ADHD กันก่อนเลยดีไหมครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ แบบชัดๆเลย
ค่ะ ADHD หรือชื่อเต็มๆก็ Attention Deficit Hyperactivity Disorder นะคะ มันเป็นภาวะที่เกี่ยวกับเอ่อพัฒนาการของระบบประสาท ไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยไม่ดีหรือว่าเลี้ยงดูไม่ดีนะ อาการหลักๆ เลยก็จะมีกลุ่มขาดสมาธิ คือจะดูเหมือนไม่ค่อยฟัง วอกแวกง่าย ลืมของบ่อย หรือทำงานไม่เสร็จทั้งๆที่พยายามแล้วนะคะ กับอีกกลุ่มคือหุนหันพลันแล่นหรือว่าซนมากกว่าปกติค่ะ ก็จะแบบอยู่นิ่ง ๆ ไม่ค่อยได้ พูดแทรกบ่อยๆ หรือทำอะไรเร็วๆ ไม่ทันคิดถึงผลที่ตามมา
อ๋อครับ
ค่ะ บางคนก็มีทั้งสองอย่างผสมกันเลย ที่สำคัญมากๆที่ข้อมูลเน้นย้ำเลยนะคะ คืออาการพวกนี้มันต้องต่อเนื่องอะค่ะ แบบเป็นนานพอสมควรแล้วก็เกิดในหลาย ๆ ที่ด้วย
หลาย ๆ ที่หมายถึงว่า
ใช่ค่ะ เช่นเป็นทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วย ไม่ใช่แค่เวลาอยู่บ้านหรือเวลาอยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญคือมันส่งผลกระทบชัดเจนเลยค่ะ ต่อการเรียนการเข้ากับเพื่อนหรือการใช้ชีวิตประจำวันทั่ว ๆ ไปของเขา
อืม พอพูดถึงผลกระทบชัดเจน แล้วก็เกิดหลายที่ อันเนี้ยน่าจะเป็นจุดต่างสำคัญจากเด็กซนทั่วไปเนอะ แล้วลักษณะความซนตามวัยล่ะครับ ข้อมูลเขาว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะค่ะ จุดนั้นสำคัญมากเลย ส่วนความซนตามวัยเนี่ย ข้อมูลมองว่าเป็นเรื่องปกติของพัฒนาการเด็กนะคะ เด็กๆเขาก็จะมีพลังเยอะ อยากรู้อยากเห็น ชอบวิ่งเล่นเสียงดัง หรือบางทีก็ดูไม่ค่อยจดจ่อบ้างเป็นธรรมดา แต่แต่จุดต่างสำคัญคือเด็กกลุ่มนี้มักจะยังพอคุมตัวเองได้นะคะ ถ้าเราให้คำแนะนำดีๆ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องนิ่ง เช่น ในห้องเรียน หรือตอนกินข้าว
อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วพฤติกรรมแบบนี้มักจะเป็นเป็นหายหายเป็นครั้งคราวไม่ได้เป็นตลอด แล้วก็มักจะไม่รุนแรงถึงขั้นกระทบชีวิตประจำวันขนาดนั้น แล้วส่วนใหญ่พอโตขึ้นเรียนรู้กฎเกณฑ์สังคมมากขึ้น มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า keyword คือความต่อเนื่อง ความรุนแรง แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์เนอะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วมีจุดสังเกตอื่นอีกไหมครับ ที่พอจะช่วยให้เราแยกได้ชัดขึ้นอีก
ประเด็นเลย อย่างความต่อเนื่องและขอบเขตที่เราเพิ่งคุยกันไปเนาะ ADHD อาการจะค่อนข้างคงที่เกิดหลายที่ แต่ซนตามวัยจะเอ่อจะเป็นบางสถานการณ์มากกว่า
ครับ
อีกจุดก็คือระดับของผลกระทบค่ะ อย่างที่บอกไป ADHD เนี่ยจะกระทบชีวิตชัดเจนเลยทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อน แต่ซนตามวัยมักจะไม่กระทบกว้างขนาดนั้น เด็กยังพอปรับตัวได้ แล้วก็สุดท้ายคือการตอบสนองต่อการควบคุมค่ะ เด็ก ADHD เขาจะควบคุมตัวเองได้ยากจริง ๆ แม้จะโดนเตือนหรือพยายามแล้วก็ตาม แต่เด็กซนตามวัยพอเราบอกดีๆ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม เขามักจะยังพอทำตามได้อยู่ค่ะ
พอจะมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีค่ะ ในข้อมูลเขายกตัวอย่างเด็ก ห้า ขวบอะนะคะ ถ้าซนตามวัยก็อาจจะดู active มาก วิ่งเล่นในสวนไม่ค่อยฟังเรียกเท่าไหร่ แต่พอกลับบ้านหรืออยู่ในห้องเรียนก็อาจจะนั่งเล่นของเล่น หรือทำกิจกรรมนิ่ง ๆ ได้บ้างตามสมควร
อืม
ห้า ขวบที่เป็น ADHD เนี่ยอาจจะนั่งทำการบ้านแป๊บเดียวก็ไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นตลอดเวลา อาจจะขัดจังหวะครูบ่อยๆ ในห้อง หรือลืมของใช้ประจำเลย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการเรียน การเข้าสังคมแบบสม่ำเสมอเลยค่ะ
โห ฟังดูต่างกันชัดเจนเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ถ้าผู้ปกครองหรือคุณครูเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจ ควรจะเริ่มทำยังไงดีครับ
ค่ะ สิ่งแรกที่ข้อมูลแนะนำเลยคือ จดบันทึกพฤติกรรมค่ะ ลองสังเกตดูรายละเอียดเลยว่าพฤติกรรมนั้นคืออะไร เกิดบ่อยแค่ไหน ที่ไหนบ้าง
จดบันทึกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ลองเปรียบเทียบกับเด็กวัยเดียวกันดู แต่แบบไม่ต้องไปตัดสินเขานะคะ แค่ดูเป็นแนวทาง แล้วก็สำคัญมากคือคุยกันค่ะ คุยกับคุณครูหรือคุยกับผู้ปกครองอีกฝ่าย แลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าเห็นเหมือนกันไหม เป็นทุกที่หรือเปล่า
ครับ การสื่อสารสำคัญมาก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าทำทั้งหมดนี้แล้วยังกังวลอยู่ ยังไม่แน่ใจจริง ๆ อันนี้ข้อมูลแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญนี่คือใครบ้างครับ
ก็อย่างเช่น จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะ เพื่อให้เขาช่วยประเมินอย่างละเอียดเป็นระบบจะได้รู้ชัดๆไปเลย
แล้วแนวทางการดูแลหรือการช่วยเหลือเด็กสองกลุ่มนี้มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ต่างกันแน่นอนค่ะสำหรับเด็กที่ซนตามวัยเนาะหลักๆก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เข้าใจค่ะ มีตารางเวลาชัดเจน ใช้คำสั่งสั้นๆง่ายๆ แล้วก็ให้คำชมหรือแรงเสริมทางบวกเยอะๆ เวลาเขาทำดี เพื่อช่วยให้เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง
เน้นการปรับสภาพแวดล้อมกับการให้กำลังใจ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนเด็กที่เป็น ADHD เนี่ยการดูแลมักจะต้องทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดเลย อาจจะต้องมีการทำพฤติกรรมบำบัดเพื่อฝึกทักษะต่างๆ หรือบางเคสก็อาจจะต้องใช้ยาร่วมด้วยเพื่อช่วยเรื่องการทำงานของสมอง
อ๋อ มีเรื่องยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เช่น ลดสิ่งรบกวน จัดของให้เป็นระเบียบ แล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน อันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะคะ สิ่งสำคัญคืออย่าเพิ่งไปตีตราเด็ก แต่เน้นทำความเข้าใจแล้วก็หาทางช่วยเหลือที่เหมาะกับเขาจริง ๆ
ครับผม ชัดเจนมากครับ สรุปก็คือความซนตามวัยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ที่เราจัดการได้ด้วยความเข้าใจ การปรับตัว ส่วน ADHD เป็นภาวะทางระบบประสาทที่ต้องการการประเมิน การดูแลอย่างเป็นระบบจากผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็เอ่อประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดนี้คือการแยกแยะพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่หาป้ายมาติดให้เด็กว่าเขาเป็นอะไร แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือทำยังไงให้เราเข้าใจแล้วก็สามารถมอบการสนับสนุนที่มันตรงจุดตรงกับความต้องการของเด็กแต่ละคนจริง ๆ